อืม โอเคครับผม มาเรามาเล่นกันดีกว่า คุณวิลล่านะครับ ไปเล่นกัน อันนี้คือเป็นแบบให้เขาเดินก่อนนะ โอเคครับ ไปเล่นกัน ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ไปครับผม ไปครับผม เอ่อไงดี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 ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม โอเค ดูท่าทางน่าจะเล่นแผนไร้กาดได้นะครับ เราทิมไล่เลยครับ ทิมไล่โคน อืม คุณวิลล่าจะรู้ไหมว่าเขากำลังจะโดนแล้ว เขาก็กำลังโดนแล้ว โดนจริงๆด้วย มากระเด็นนะครับ โอเค เรากินตัวนี้ครับผม ดูดีว่าเขาเอาอะไรกินนะครับ เขาเอาโคนกิน อ่ะ เราดันปิดไปเลย ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาโคนไหลนะครับท่านผู้ชม อืม อ่า โอเค ไปครับ โคนเราเต็มตัว เอามากินไปเลย ทำอะไรเนี่ย นะ มาทางนี้ครับ เขาเอาเม็ดแยงโคนเราได้นะท่านผู้ชม โอเคไป ม้าเขาหนีเราก็ต้องได้กินโคนเนี่ยครับ จับโคน อ่า มากระโดดไปตานั้นไว้ ไปครับ กระโดดตานี้ โอเค มาจ่อครับผม จ่อหน้าขุนเขานิดนึง โอเค เขาทิ่มเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นเรากินตัวนี้ โอเค เรากินตัวนี้ครับ ได้เม็ดอีกตัวหนึ่งเป็นของแถม โอเค อ่า ไปครับ ให้เขาเอาเรือลงมาลุกนะ เราจะได้ปิดอย่างนี้ เราจะได้ปิดอย่างนี้ โอเค เราไงต่อครับ โอเค ไม่ได้ ไป ดันขึ้นไป โอเค ดันขึ้นไปนะครับ โอเค อ่ะ ลูกทีแล้วก็ปิดครับผม เราเป็นเจ้าแห่งการปิดอยู่แล้ว เราจะต่อเรือไปเลย เอาไง เราได้เปรียบแล้วนี่ว่าใช่ไหม เขาไม่ยอมต่อนะครับท่านผู้ชม อืม ไม่ยอมต่อ ไม่ยอมต่อ ไป ขยายกำลังนิดนึง ม้าเขาลุกเราไม่ได้นะ เพราะว่าเรามีม้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะดันโคนขึ้นไป ให้เขากินไปเลยครับ โอเค เราลุกไปก่อนหนึ่งดอก โอเค อืมฮึ เรากิน เรากินเบี้ยไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาเรือกินม้าเรานะครับ ยุ่งเลย ป่ะ เรากระเดิบมาตรงนี้เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเราจะไปตบขุนเขาด้านนู้น โอ้ ถ้าเราเอาเรือกินเบี้ยปุ๊บเนี่ย เขาจะเอาเรือกินม้าเรา แล้วก็มาเขาก็จะกระโดดลงมา โอเค เขาก็รู้แล้ว อ่ะ โอเค ดีมาก เดินงั้นนะดีแล้ว ทิ่มเลยครับ ทิ่มม้า อ่ะ กระไดกระโดดลุกเหรอ กินดีครับ รออะไร ลุกเข้าไป กดโคนครับ เดี๋ยวเราจะหงาย หงายเบี้ยยัดโคนละ อ่า รู้ทัน ดันเลย ดันเลย กลัวอะไร ดันเลย อืม ไปครับ ขึ้นดีครับ มีโอกาสให้ขึ้นก็ต้องรีบขึ้น ไปครับ ขึ้นดีครับ มีโอกาสขึ้น เราต้องรีบขึ้น ไอโคนพี่จะฟรีแล้วนะ กินตัว กินตัวนี้ก่อนดีครับ เราต้องฉลาดถูกไหม เออ เราต้องฉลาด ไปครับ กินเข้าไป ไปครับ เขาจะอาจจะเอาเรือมาตบแล้วเรือลุกไม่ได้นี่หว่าใช่เขาเอาเรือลุกเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบี้ยเอ่อเอาเบี้ยหงายกินเบี้ยเขาแล้วก็เอาโคนปั๊มใส่หน้าขุนพร้อมกับม้าโดนกินนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมมองออกใช่ไหม คุณวิลล่าคุณวิลล่าแต้มพันหกนะครับมา เอาไงครับโอ้ยไม่เป็นไปตามแผนใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค ไปครับผม <laughs> โคนอีกตัวหนึ่งอ่า โอเค กินดีครับผม ปอนเปิดลึกไปด้วย โอเค อืม ผมดันลุกงี้ครับ โอเค เขาน่าจะใกล้แล้วนะผมว่า น่าจะใกล้แล้วล่ะครับ ไปครับ คุณเขาออกไม่ได้นะ อะไรเอ้านึกว่าจะมาลุกเราเขายังไม่ลุกเรานะครับ อืมอ่ะนี่ ให้เขาเอามากินโคนนะครับ อืมให้เขาเอามากินโคน เพราะว่าถ้าเขาไม่เอามากินโคนนั้นเขาก็จะต้องโดนแน่ๆนอน ผมจะเอาโคนดันไปข้างๆมาครับท่านผู้ชมขุนเขาก็จะมองเท่งนะครับ ใช่ เพราะนั้นมีทางเดียวเขาต้องเอามากินตัดโคนเรา อ้าวยอมแพ้เลยโอเค